นี่คืออ๊วกน้องแมวนะคะ ที่ไม่อันตราย เพราะว่าน้องกินเยอะกินเร็วนะคะ อาหารไม่ย่อยน้องก็เลยอ๊วกออกมาเป็นท่อนอาหารในลักษณะแบบนี้ค่ะ ทุกคนอย่าตกใจนะคะ ไม่เป็นอันตรายอะไรนะจ๊ะ นี่ค่ะ ตัวตะกะประจำห้องค่ะ พี่ลาเต้นะคะ จอมอ้วน แมวอ้วนประจำห้องของเรานะคะ อ๊วกของพี่ลาเต้กองที่ 1 นะคะ อ๊วกกองที่ 2 ค่ะ มีเศษหญ้าออกมาด้วย แล้วนี่ก็อ๊วกกองที่ 3 นะคะ แล้วก็อ๊วกกองที่ 4 นะคะ สรุปวันนี้พี่ลาเต้อ๊วกออกมาสี่กองค่ะ นี่ต้นเหตุ <laughs> กินหญ้าค่ะ กินอาหาร กินหญ้าเข้าไป แล้วก็อ๊วกออกมานะจ๊ะ ปกตินะคะ ถ้าอ๊วกแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะทุกคน นี่ค่ะ อ๊วกเสร็จแล้วก็จะนอนสบายพุงอยู่แบบนี้นะจ๊ะ <laughs> นี่คืออาการของแมวเพิ่งอ๊วกไปหมาดๆนะคะ พี่ลาเต้ วันนี้กินเยอะเหรอลูก กินเยอะเลยอ๊วกออกมาเลย นั่นแน่ ตะกะดีนัก เป็นไงอะ กินเท่าไหร่ก็อ๊วกออกมา ดู พุงปิ้นเลยนะหนูอะ กินเยอะอาหารไม่ย่อยแล้วก็อ๊วกออกมา ดูตัวเขาสิ เป๊ดแล้วนะลูก <laughs> นี่หน้าแมวตะกะนะคะ ดูไว้ แมวตะกะ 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 <laughs> อ่ะ พุงเป๊ด อ้วนใหญ่แล้วนะคะ พี่ลาเต้ไม่ใช่แมวแล้วนะลูก หนูใกล้จะเป็นหมูแล้วนะลูก ดีแค่ว่าแมวพันธุ์นี้รูปร่างปราดเปรียวนะจ๊ะ แต่น้องก็มีพุงนะคะทุกคน ขอจกพุงหน่อย พี่ลาเต้ ขอจกพุงหน่อย <laughs> พุงพี่เต้ พี่ลาเต้พุงพุยอะ โอ้ย พุง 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 <laughs> ขยำพุง ขยำพุง เอาไปแล้ว <laughs>